ครบรอบ หกสิบ ปีคณะรัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ขอเชิญร่วมฟังสัมมนาและร่วมงานคืนสู่เหย้าก้าวสู่อนาคต วันพุธที่ สอง กันยายน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ฟรี สัมมนาวิชาการเรื่อง รัฐประศาสนศาสตร์และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานในพิธี พบกับองค์ปาฐก ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล และวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิด้านรัฐประศาสนศาสตร์ระดับโลก วันพฤหัสบดีที่ สาม กันยายน ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ฟรี เสวนา ทิศทางรัฐประศาสนศาสตร์ ทางรอดหรือวิกฤต โดยศาสตราจารย์ ดร.อุดม ทุมโฆสิต ศาสตราจารย์ ดร.ศุภชัย เยาวประภาส รองศาสตราจารย์ ดร.อุทัย เลาหวิเชียร และผู้ดำเนินรายการ ศาสตราจารย์ ดร.นิสดา เวชยานนท์ พิเศษสุด คืนวันพุธที่ สอง กันยายน ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญพี่น้องรอสอนิด้า ร่วมเฉลิมฉลองงาน คืนสู่เหย้าก้าวสู่อนาคต ในรูปแบบกาล่าค็อกเทล โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเป็นประธานในพิธี พบการแสดงชุดพิเศษครั้งยิ่งใหญ่ ที่แสดงโดยนักศึกษาของคณะรอสอทุกเครือข่าย ผสมผสานศิลปินนักแสดงนักร้องชื่อดัง อาทิ เจนนิเฟอร์ คิม โก้ มิสเตอร์แซกแมน นรีกระจางคันธมาศ นภาดา สุกฤต ร่วมสร้างสรรค์ ความยึดมั่นคุณธรรม สร้างผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตลอด หกสิบ ปีไปสู่อนาคต บัตรเข้างาน หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมของที่ระลึก ติดต่อจองบัตรได้ที่ โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หก สี่ สี่ สอง หก ห้า